สวนนี้ต้องมามาสวนนี้ต้อง ต้องให้อิ่มก่อน ค่อยซื้อ
ครับ ครับ
อ่า ถ้าไม่อิ่มไม่ต้องซื้อ
ครับ
มามาตรงนี้ก็คือมันได้บรรยากาศ
ครับ
อ่าถ่ายรูปอ่าชิมเอาให้คุณอิ่มพอใจ
ใช่
อ่าแล้วค่อยซื้อไม่ใช่ปัญหา
ครับ ครับ ให้อันนี้ให้เดินชิมได้ทุกต้นเหรอครับ
อ่า ทุกต้นเลยครับ
เอาแล้วแล้วลุงไม่ห่วงความสวยงามของโอ้ครับ
ไม่ไม่ครับไม่ครับอ่าขอให้ลูกค้าพอใจ
ครับ
อ่า
สวัสดีครับ พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงอยู่ที่ถนนสี่เลน เส้นจังหวัดกาฬสินธุ์ไปมุกดาหารนะครับ ท่านผู้ชม พ่อพงษ์มาเจอสวนอินทผลัมนะครับ เราก็จะเห็นป้ายนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ทางข้างหน้านี่ก็คือไปมุกดาหารนะครับ นี่ครับป้ายสวนอินทผลัม เดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปชิมอินทผลัมฟรีนะครับ เดี๋ยวตามพ่อพงษ์ไปเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมมาถึงแล้วนะครับ สวนอินทผลัมนะครับ สวนอินทผลัมลุงวันนะครับ นี่ครับเบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้นะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนแล้วนะครับ นี่ครับ บรรยากาศที่สวน นี่ครับ อินทผลัมนะครับ อยู่ฝั่งทางโน้น ท่านผู้ชม สุกเยอะแล้วนะครับนะครับ นี่ครับ อยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ สุกเยอะแล้วท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวเรามาชม อินทผลัม ครับ นี่ สวยมาก นี่ครับท่านผู้ชม พันบาฮีทั้งนั้นเลยครับ นี่ เป็นพันบาฮีสุกเหลืองเต็มเลยครับ สวยงามมาก หวานบ่ครับ หวานกรอบอร่อย <laughs> พันบาฮี ชิมด้วย แวะมาเที่ยวสวน นะครับ คุณลุงครับ อาสวนสวนนี้นี่อยู่อำเภอโพชัย
โพชัยครับผม
โออยู่เขต ร้อยเอ็ดเหรอครับ
เขตร้อยเอ็ดอำเภอโพชัยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ ครับ อันนี้คือลุงวัน
สวนลุงวันครับผมลุงวันลุงวันครับผม
ครับ ลุงวันตัวจริงเลย
อ่า สวนนี้ต้องมามาสวนนี้ต้อง ต้องให้อิ่มก่อน ค่อยซื้อ
ครับ ครับ
อ่า ถ้าไม่อิ่มไม่ต้องซื้อ
ครับ อ่าพิกัดอยู่ที่ที่ไหนครับเนี่ย
อ่า มันเป็นเส้นถนนสี่เลนที่จะออกจากกาฬสินธุ์ไปอะไรนะมุกดาหาร
ไปมุกดาหารครับ
อ่าทางเข้านี่ก็คืออ่าวัด ภูแผงม้า
วัดภูแผงมาข้างในมีวัดเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม
วัดป่าภูแผงม้า
ครับ
อ่าซอยเดียวกัน เข้ามาจากถนนใหญ่เนี่ยก็ประมาณสองร้อยเมตรแค่นั้นเองฮะ
ครับ ครับ อืม
เข้ามาสองร้อยเมตร
จากกาฬสินธุ์มาถึงนี่กี่กิโลครับเนี่ยเส้นสี่เลน
น่าจะสัก น่าจะสักสามสิบโล
อืมประมาณนั้น
ฮะก็ประมาณยี่สิบกว่านาที
ครับ
ฮะยี่สิบกว่านาที
อืม
ครับผม
ครับ
อยู่ฝั่งซ้ายอ่ะพูดถึงถ้าเรามาจากอ่ากาฬสินธุ์ที่มุจะมุ่งหน้าไปมุกดาหารเนี่ยอยู่อยู่ฝั่งซ้าย
ครับ
อ่าเลี้ยวซ้ายเข้ามาสองร้อยเมตรฮะ
ครับ
อ่าหน้าทางเนี่ยก็ก่อนถึงอ่าวัด ภูกุ้มข้าว
ครับ
อ่าภูกุ้มข้าวที่มีพญานาค
ภูกุมข้าว
ข้างหน้านี่ฮะ
ครับ ที่มีพญานาค
อ่าฮะ ใช่ครับห่างกันแค่สามร้อยเมตรแค่นั้นเอง
อ๋อ ภูกุ้มข้าวนี่เป็นจังหวัด
ร้อยเอ็ดเหมือนกัน
ร้อยเอ็ดเหมือนกันเหรอครับอ๋อ
ครับผมภูมิข้าวร้อยเอ็ด
อยู่โพชัยนี่เหมือนกัน
อ่าโพชัยเป็นแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้มันจะเป็นอ่าอะไรนะไอ้ฟอสซิล หินโบราณดึกดำบรรพ์
อืม ครับผม
อ่าหอยหอยหอยเป็นหินนะฮะ
ครับ
อ่าแล้วก็มีอ่าองค์พระใหญ่แล้วก็พญานาคอ่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอ่าสร้างได้สวยงามวิจิตร
อืม โอ้ ถ้างั้นต้องแวะแล้วครับเนี่ย
อ่าใช่ฮะอีกอ่าเลยเลยสวนเลยสวนลุงวันไปสักแค่สามร้อยเมตรแค่นั้นเอง
ครับ
ฮะ สวนลุงวันนี่ถึงถึงก่อนภูกุ้มข้าว
ครับ
ฮะเข้ามาแวะมาแป๊บหนึ่งสองร้อยเมตรแค่นั้นเองครับผม
ครับ มากินอินทผลัมให้อิ่มก่อนนะครับ
อ่า
แล้วค่อยไปเอาบุญต่อ
ครับผม
ครับ แล้วสวนสวนลุงวันนี่
อ่าสักการะตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์
เริ่มปลูกมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
อ่าจริงๆแล้วผมปลูกมา แปดปีแล้วฮะ
โอ้แปดปีแล้ว
อ่าแปดปีแต่ชุดนี้ก็เพิ่งจะได้สี่ปี
อ๋อครับ
อ่าชุดนี้เพิ่งจะได้สี่ปี
ครับ
อ่าตรงนี้เป็นเป็นพันธุ์อ่าเนื้อเยื่อ
เนื้อเยื่อ
ครับผมพ่อเนื้อเยื่อ
อ๋อเนื้อเยื่อพันธุ์
บาฮี
บาฮี
ครับผมพันธุ์บาฮีใช่ฮะใช่ฮะ
อ๋อกินสดอย่างเดียว อ๋อครับ เปิดสวนมาได้กี่วันแล้วครับเนี่ย
อ่าก็เริ่มจะรู้สึกจะเดือนเดือนหนึ่งแล้วฮะ
โอ้เดือนหนึ่งแล้วเริ่มสุกมาเดือนหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมก็เหลือเวลาอีกสักน่าจะสักอาทิตย์กว่าๆแค่นั้นเอง
ครับ
ฮะ
อาทิตย์กว่าๆก็สุกเต็มที่หมดแล้ว
ก็จะหมดแล้ว
ครับ ลูกค้าจองหมดแล้ว
ก็ยังไม่จองฮะก็มีแค่บางส่วนแค่นั้นเองนั้นนั้นก็เหลือไว้ให้อ่าต้อนรับลูกค้าอ่าที่ผ่านไปผ่านมาได้มาชมมาชิม
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ แล้วถ้า ถ้าอ่าลูกค้าเขาเขาจากจะจองหรืออยากจะซื้ออย่างเงี้ยทีละเยอะๆอะไรเงี้ยเรามีรับจองไหมครับ
ได้ฮะได้ อ่าก็แล้วแต่ลูกค้าก็ค่อยคุยกันอีกทีนึงอ่า
อ๋อคือติดต่อมา
ครับผม
เบอร์อะไรครับลุงวัน
อ่าศูนย์แปดสองเก้าสองหกเก้าสี่ห้าหก
อืมครับผมก็
อ่า ศูนย์แปดสองเก้าสองหกเก้าสี่ห้าหก
ศูนย์
แปดสอง เก้าสองหก เก้าสี่ห้าหกฮะ
อ่าครับผม
ครับผม
คราวนี้ถ้าใครต้องการเท่าไหร่ยังไงก็โทรมาคุยตกลงราคากัน
ได้ ได้ครับผมได้ครับ
อ๋อครับแต่ว่าที่ที่หน้าสวนตอนนี้ขายอยู่เท่าไหร่ครับ
ได้ อ่าก็มีตั้งแต่ร้อยร้อยกว่าบาทสองร้อยถึงสามร้อยฮะ
อืมครับ
อ่าสามร้อยอ่าดูกระโตมาชิมเลยชอบต้นไหนกิ่งไหนก็ ตัดเอาเลย
อ๋อครับคือให้เลือกที่ต้นเลยใช่ไหมครับนี่ครับ
อ่าตัดไป ตามสบายอ่าก่อนอื่นก็ต้องชิมก่อนเอาให้อิ่มก่อน
ครับ ให้อันนี้ให้เดินชิมได้ทุกต้นเหรอครับ
ทุกต้นเลยครับ
เอาแล้วแล้วลุงไม่ห่วงความสวยงามของโอ้ครับ
ไม่ไม่ครับไม่ครับอ่าขอให้ลูกค้าพอใจ
ครับ
อ่าลูกค้าพอใจ
คือพอใจต้นนี้ก็ชี้เอาเลยอย่างนี้โอ้ครับ
ใช่ ใช่ครับผมชี้เอาเลยเลือกเอาเลยจะตัดเองหรือจะให้เด็กๆเขาตัดให้ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ
ดีมากเลยครับ โอ้ครับผม
อ่า
ครับ
ก็อ่าจริงๆแล้วตรงนี้เขาเพิ่งจะออกออกปีแรก
โอ้
อันนี้ได้สี่ปีสี่ปีฮะ
อันนี้ปีแรกเหรอครับ
ใช่ครับเพิ่งออกปีแรก
โอ้ ขนาดปีออกปีแรกนะครับนี่ครับมิน่าล่ะถึงได้เปิดออกทุกทุกจันเลย
ครับผม อ่าก็คือให้ให้ให้ลูกค้าชิมพอใจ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 ต้นไหนพวงไหนช่อไหนจันไหนก็
โอ้ให้ลูกค้าชิม ผม
อ่าได้เลย
ครับผมก็เห็นที่แรกผมยังสงสัยเอ๊ะจะจันนี้ทำไมมันบางจัง
อ่าฮะ อ่าฮะ
จันนั้นทำไม
ใช่เพราะว่าอ่าอะไรเขา
โอ้ก็ ลูกค้าเขาชอบอันนี้เออเขาก็มาตัดไปอย่างเงี้ยโอ้สวนนี้เป็นแบบนี้เนาะ
ใช่อ่าตัดไป อ่าฮะ ครับผม
โอ้ดีนะแบบนี้อะครับ
<laughs>
<laughs> เออครับ ได้เลือกเต็มที่เลย
ชิมชิมหรือยังชิมหรือยัง
เอาผมชิมแล้วลูกหนึ่ง
อ่าเอาเอาชิมชิมให้ท่านผู้ชมดูหน่อยอ่าชิมให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ครับ ครับผม ครับ
อ่า
นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาชิม
อ่าฮะ
อ่าเลยนะครับนี่นี่ นี่นี่เห็นไหม
อ่าฮะ
ลูกสดสดสวยสวยๆ เห็นไหมครับนี่นี่ เอาสักหนึ่งลูกเนาะเดี๋ยวเลือกลูกสวยๆอ่าสวยทุกลูกเลย
อ่าฮะ ได้เลยทุก ทุกลูกเลย
ครับนี่นะครับ
อ่าชิมชิมให้ดูเลยชิมสดสดของผมไม่มีเคมีฮะไม่มีเคมีไม่ได้เติมรสชาติไม่ได้อะไรทั้งสิ้น
อืม กรอบ
อ่า
หวานมากท่านผู้ชมมีน้ำ มีน้ำเยอะครับ นะครับ แล้ว นอกจากผลสดแล้วเรามีแปรรูปอะไรไหมครับของสวนเรา
อืมไม่ไม่ไม่ค่อยเหลือฮะ
อ๋อยังไม่เหลือแปรรูปเลย
ครับผม
ครับ
ก็ทุกทุกทุกปีที่ผลที่มันอ่าอย่างร่วงอย่างอะไรมาเนี่ยเราก็เราก็เก็บมาปั่นมาอะไรแต่แต่ปีนี้รู้สึกว่ามัน ไม่ไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ฮะ
อืม ครับ
ก็เลยอ่าลูกไหนที่มันร่วงบางทีก็ อ่าแถมแถมไปเก็บไปชิมไป
ครับ คือ ไม่พอขายใช่ไหมครับเนี่ยอ้าว
ครับผมไม่พอฮะไม่พอขาย
แล้วเรื่องราคาล่ะครับช่วงนี้ถือว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่าก็อ่าถ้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 าพูดถึงถ้าอ่าอย่างปีที่แล้วกับปีอะไรเนี่ยก็ถือว่าปีนี้ลงลงเยอะ
ลงเยอะเพราะว่า
อ่าปีที่ อ่ามันตลาดรู้สึกว่ามันจะ สวนรู้สึกจะปลูกกันกันค่อนข้างเยอะ
อืม
อ่าแล้วก็ตามตลาดนัดตามอะไรก็รู้สึกว่าจะมีขาย อ่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็เศรษฐกิจเราเนาะ
ก็ก็หลายๆอย่างฮะหลายๆอย่างปัจจัยหลายอย่าง
นะภาวะอ่าโรคโควิดอย่างเงี้ยมันทำให้เรา
ใช่ครับผม อ่า
อ่าคนที่จะซื้อก็ไม่มีกำลัง
กำลัง อ่ากำลังก็น้อยอ่าอีกอย่างเรามามามาตรงนี้ก็คือมันได้บรรยากาศ
ครับ ครับ
อ่าถ่ายรูปอ่าชิมเอาให้คุณอิ่มพอใจอ่าแล้วค่อยซื้อไม่ใช่ปัญหา
ใช่ ครับ ครับ
อ่า
ถ้าเรามานี่เราได้ถ่ายรูปได้เซลฟี่นะลูกค้ามา
อ่า ชิมชิมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะ
อ๋อ
อ่าไม่ไม่ไม่ซื้อไม่เป็นไรอ่ายินดี
ถ้ามา ถ้าใครมาแล้วมาชิมแล้วไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม
อ่าฮะไม่ไม่เป็นไรนะครับเรา
แล้วชิมมากชิมน้อยก็เจ้าของสวนก็ไม่ว่า
เรา เรายินดีที่คุณมาอ่าอย่างน้อยอ่าคนที่มาเนี่ยก็ต้องถ่ายรูปก็ต้องโพสต์เพื่อน
อืมครับ ครับ
พวกพวกเพื่อนฝูงเขาก็เยอะแยะเนาะเออก็มาจากตรงนี้ไม่ใช่ปัญหา
ครับ อืม
อ่าจริงๆแล้วผลไม้พวกนี้มันกินไม่กี่ลูกก็อิ่มละ
ครับ
<laughs> คุณจะกินได้แค่ไหนกินไปเถอะ
คือมันเป็นผลไม้ที่แบบว่ามันนั่งเคี้ยวเล่นกินเล่นไปเพลินๆเนาะครับ
ใช่ฮะใช่ครับผม
นี่ครับเอาไปกินกับกาแฟผมว่าน่าจะโอเคมากเลย
เอาราคา อ่าฮะเพราะว่าราคานี่เราคือให้อ่าญาติพี่น้อง มันแต่ต้อง
เราแตะต้องได้ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนนี่ เอาผมพูดเลยว่าชาวบ้านธรรมดาเราไม่ได้กินแน่นอน
ใช่ฮะราคาห้าร้อยหกร้อยอ่าหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเขาก็ก็มีเริ่มต้นแรกนะช่วงสามสี่ปีย้อนหลังไปเนาะ
ครับ ครับผม
อ่าแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอ่ามันนั่นแต่ของผมนี่คือคือคือไม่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 มีเคมีไม่ไม่มีสารเคมี
ครับ แล้วพื้นที่เราปลูกนี่มีทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
ฝั่งโน้นเจ็ดไร่ฝั่งนี้สองไร่ครับอ่าแล้วที่บ้านก็มีอีกอยู่ไร่กว่าๆประมาณนั้นนะประมาณ
อ๋อ อืมแล้วทั้งหมดกี่ต้นครับคันนี้
น่าสามร้อยกว่าเนี่ยฮะประมาณสามร้อยกว่าต้นครับผม
อ๋อครับ สามร้อยกว่าต้นนี่คือเนื้อเยื่อล้วนๆเลย
เนื้อเยื่อล้วนๆนี่ก็ประมาณอ่าร้อยร้อยต้นฮะ
อ๋อครับ
ประมาณร้อยต้นอ่านอกนั้นก็เป็นอ่าพันธุ์เพาะเมล็ด
อ๋อครับ
ที่ปลูกครั้งแรก
ครับ
นะพันธุ์เพาะเมล็ดที่ปลูกครั้งแรก
ปลูกครั้งแรกเนี่ยก็คือเป็นไงบ้างพอเมล็ดได้ผลดีไหม
มันก็อ่าคือเราไม่รู้ว่ามัน ปลูกลงไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวผู้เท่าไหร่เป็นตัวเมียเท่าไหร่คือคืออ่าเดาๆเอาฮะ
อืม ครับ
พอเขาออกผลมาเราเพิ่งจะรู้ว่ามันมันเป็นตัวผู้เท่าไหร่ตัวเมียเท่าไหร่
อืม
อ่าหลังจากตัวผู้เท่าไหร่ตัวเมียเท่าไหร่แต่แล้วตัวเมียก็ต้องมานั่งนั่งลุ้นว่าอ่ามัน
รสชาติ
รสชาติอ่าฝานฝาดมากฝาดน้อยหวานมากหวานน้อยหวานนิดหวานน้อย
ครับ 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 <laughs> สรุปแล้วที่ปลูกด้วยด้วยเพาะเมล็ดเนี่ยก็คือได้ผลมากไหมครับ
<laughs> มัน ไม่ไม่เท่าไหร่ฮะมันมันมันไม่ได้ไม่ได้ตอบโจทย์มาก
อ๋อ ครับ
อ่าเพราะว่ามัน เราก็เหมือนกับทดลองเนาะเราก็ไม่มีความรู้เนาะมาปลูกที่แรกก็ไม่มีความรู้
ครับ ครับ
อ่าไม่มีความรู้เราอาศัยเดาเอา
แล้วไม่มีความรู้แล้วทำไมถึงคิดอยากจะปลูก
เออที่แรกเราก็เออเห็น
ทีแรกที่คิดจะปลูกอินทผลัมเนี่ยเพราะเพราะอะไร
คิดจะปลูกอินทผลัมที่แรกเนี่ยเราเราเราเมื่อก่อนเราก็ไปไปวัดเนาะทุกวันนี้ก็ไปวัดเหมือนกัน
อืม อืม
อ่าไปวัดเหมือนกันเราเห็นแล้วมันสวยงามเราอยากจะมีอะไรถวายครูบาอาจารย์
โอ้ไปเห็นอยู่วัด โอ้ย
ไม่ก็ก็ชาวบ้านเขาปลูกนี่นะฮะเราอยากจะได้อ่าผลไม้ที่มันดีๆมีคุณค่ามีอะไรที่มันเราอยากจะถวายพระถวายครูบาอาจารย์ฝากผู้หลักผู้ใหญ่อ่าคนสำคัญที่เราเคารพนับถือ
อ๋อ ครับ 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 อืม
อ่าที่เหลือถ้าเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะได้ออกมาเยอะมากมายกว่านั้นเนาะ
ครับ
อ่าหลังจากนั้นเราก็ทำบุญเหมือนเดิมก็ทำบุญเหมือนเดิมอ่าเหลือที่เหลือก็อ่ามันเยอะเราก็ขายอะไรเงี้ย
อืม ครับ
อ่าญาติพี่น้องอะไรกินด้วยชาวบ้านชาวบ้าน อ่าใครไปใครมาอ่าเรายินดีต้อนรับเลยมาให้ชิมเลยอ่าเดินเข้าไปชิมเลยอ่าชิมไม่ต้องไปรูดนะ
ครับ อ่า
<laughs> เออเอาเอาแค่พออิ่ม
จาก จากที่
อ่าเอาให้อิ่มเอาให้อิ่ม
ครับ
อ่า
จากที่เราปลูกมาแล้วได้ผลผลิตแบบนี้นี่มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
อ่าจริงๆแล้วมันก็ได้ได้ผลมาสี่ปีแล้วฮะ
สี่ปีแล้วใช่ไหมครับ
ได้ผลมาสี่ปีสี่ปีแล้วที่ขายแต่ชุดนี้ก็คือปีแรกปีแรกที่เขาที่เขาที่ที่ที่ได้ผลเนาะ
อืม ครับ อืม
อ่าปีแรกที่ได้ผล ปีที่แล้วมันก็เพิ่งจะออกแต่มันก็ได้นิดหน่อยเพราะว่าต้นโคนต้นอะไรมันก็ยังไม่สมบูรณ์
ครับ ครับ
อ่าปีนี้เขาถือว่าก็เป็นสาวระดับหนึ่งอ่าก็ก็ก็ให้ผลผลิต
อืม ครับ
ขึ้นมาตอนนี้ฮะ
แล้วเท่าที่เราได้ผลผลิตมาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่า คุ้มค่าไหมครับ
ก็ก็โอเคฮะแต่ว่าก็ก็ราคามันพูดถึงมันก็ก็
โอเค ครับ
ก็ก็ลงเยอะ
ครับ
อ่าลงเยอะ อ่าถ้าถ้าถ้าไปเปรียบกับเมื่ออ่าสองสามปีย้อนหลังเนาะสองสามปีย้อนหลังเมื่อก่อนราคาก็นั่นอยู่แต่พูดถึงก็เห็นใจชาวบ้านเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าเห็นใจชาวบ้านอย่างอย่างคนอ่าธรรมดาชาวบ้านเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าซื้อกินเท่าไหร่
ครับ
อะไรเงี้ยเพราะถ้ามันมาอยู่แล้วราคาสองร้อยสองร้อยสามร้อยนี่ก็โอเคมันมันมัน
ถ้าอย่าง
มันกินได้ ซื้อได้
ถ้าอย่างอินทผลัมเนี่ยถ้าสมมติว่าผมอะอยากจะปลูกตอนนี้อย่างเงี้ย
อ่า
อ่าคิดว่า เป็นยังไงบ้างครับพอจะลงทุนปลูกได้ไหมคุ้มไหม
อืมผมว่าตอนนี้มันก็เยอะอยู่นะตลาดก็ก็ก็เริ่มเยอะนะ
ครับ ครับ
อ่าตลาดก็มีเยอะหลายที่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าราคามันโด่งไปอ่าต่อไปถ้าเกิดว่าปลูกมากมันก็มันก็จะบีบกัน
ครับ อ่าล้นตลาด
อ่าเบียดกันใช่ฮะ
ครับกำลัง
ใช่ผมว่า
กำลังในการซื้อ
ใช่จริงๆแล้วพูดถึงว่าผมว่าอ่าปลูกอ่าผลไม้ที่มันเป็น ผสมดีกว่า
ครับ
อ่าหลายๆอย่าง ปลูกหลายๆอย่าง
ครับปลูกผสมผสาน
อ่า ใช่เป็นเป็นเป็นสวนผสมไป
ครับ
อ่าได้กินทุกฤดู
ได้กินลูกคือดูอ่า
ใช่ฮะ
อันนี้คือผลที่แก่ที่สุดแล้วหรือเปล่าครับผิวมันดูมัน
อ่ามันต้องออกเหลืองเหลืองเข้มฮะมันต้องออกเหลืองเข้ม
ครับเนี่ยเนี่ยอย่างอย่างตัวเนี้ยผิวมันจะไม่อ๋ออย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ อ่าแต่แต่ว่าลูกลูกมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ครับ
ลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มัน
มันแตก
ใช่มันเพราะว่าอ่าหนึ่งเราเราเราไม่ได้อ่าบำรุงสารเคมีอะไรมากมายเราก็ปล่อยไปเลยอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อครับ แต่แบบนี้ผมก็ถือว่าสวยนะครับนี่ครับนู่น
อ่าฮะ อ่า
ผลใหญ่มากเลย
ครับผม
นะครับนะ นะครับความใหญ่ของผลนี่จันบนจันล่างนี่มีส่วนไหมครับ
เอ่อมันรู้สึกว่าเวลาถ้ามันต้นไหนที่มัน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 ไม่ต่างกัน
อืม
อ่ามันไม่ต่างกันไล่ๆกันสูสีกันหมด
ครับ ครับ
อ่ารสชาตินี่ก็คือไม่ไม่ต่างกัน
ครับ
อ่าเพราะว่าพวกนี้เป็นพันธุ์เนื้อเยื่อถ้า
ครับ
ถ้าต้นไหนที่รสชาติยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ
อ๋อครับ
อ่าเสมอกันแต่ขอให้มันได้ได้อายุที่มันที่มันนั้นพอดีถ้ามันยังอมเขียวอยู่เนี่ยมันก็ไม่
ครับ กี่เดือนครับอายุคือตั้งแต่
อ่า
ตั้งแต่ออกอะไรนะเขาเรียกว่าแทง
เอาแทงจันทร์
อืมแทงจันทร์ขึ้นมาครับ
แทงแทงจันทร์เนี่ยช่วงช่วงหน้าหนาวช่วงอ่าอ่าธันวามกรากุมภาช่วงเนี้ยสองสามเดือนเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
ที่เขาออกจันทร์มาหลังจากนั้นก็มาเป็นลูกเล็กแล้วก็มาแต่งลูกแต่งอะไรสักหน่อยนึงเพราะถ้าไม่แต่งในเวลามันออกมาแน่นๆแล้วลูกมันจะไม่ไม่ไม่ค่อยโต
ครับ
แล้วแต่ใครจะแต่งไม่แต่งอะไรเงี้ยฮะอ่าถ้าแต่งหน่อยนึงลูกมันก็โตถ้าไม่แต่งลูกมันก็จะแน่นกันก็ก็ก็ได้เหมือนกันไม่ใช่ปัญหาครับแต่งไม่แต่งไม่ใช่ปัญหาแล้วแล้วแต่ใจนั่นฮะ
ครับ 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 ใช้เวลาในการสุกเนี่ยประมาณปีใหม่
ก็ อ่าช่วงที่มันออกออกจันทร์เสร็จเรียบร้อยเราผสมเสร็จเรียบร้อยก็ตั้งมกอ่ากุมภาเนาะ
ครับ
กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
เจ็ดแปด
อ่าแล้วก็จะสิงหาละเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนครับ
อ่าอ่าประมาณหกเจ็ดเดือน
ครับหกเจ็ดเดือนสุกเนี่ยครับท่านผู้ชม
ครับผม ใช่ ก็เริ่มแล้วฮะแต่ว่าปีนี้ก็รู้สึกว่าฝนฝนฝนมาเยอะหน่อยนึง
ครับ
อ่าฝนมา
ฝนมีมาเยอะนี่มีผลยังไงกับ
มีผลก็คืออ่าเขาจะสุกช้านิดนึงเพราะว่าเขาอิ่มน้ำอ่าเขาจะอิ่มน้ำ
อ๋อ ครับ
อ่าอิ่มน้ำเขาอมน้ำเขาก็อ่ารสชาติมันก็ยัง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 ไม่หวานมากยังไม่หวานจัดอ่าแล้วก็สุกช้า
ครับ ครับ
อ่าก็มีผล
แสดงว่าถ้าถ้าเรางดน้ำได้เนี่ยก็คือผลจะมีรสชาติดีกว่า
งดน้ำได้อยู่ก็จริงแต่ว่าพูดถึงมันเข้าหน้าหน้าฝนพอดี
อืม
อ่าคือมันจะเข้าหน้าฝน
ครับ
อ่าเข้าหน้าฝนช่วงนี้มันก็จะเบรกหน่อยนึง
ครับ
อ่าแล้วมันก็อมน้ำมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยฉ่ำอ่าแต่ถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยเราเปิดเนี่ยอ่าเราเปิดให้ให้ให้ชิม
อืม อืม
อ่าได้ตามสบาย อ่าปีนี้ก็ถือว่าสุกช้านิดนึง
ครับ
อ่าสุกช้านิดนึงอ่าก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน
ก็ดีนะครับมันจะได้แบบ
อ่า
คือถ้าสุกช้าเนี่ย โอ้สวนอื่นก็ต้องสุกช้าเหมือนกันด้วยกัน
ไม่ต่างกันฮะไม่ต่างกัน
<laughs> มันจะพร้อมกันทั้งหมดเนาะครับแต่ละสวน
ใช่ครับ อ่าเพราะว่ามันมันเป็นฤดูกาลของเขาเวลาเขาออกมาเขาออกมาไล่ๆกัน
อืม ใช่ ครับ
เวลาสุกเขาก็สุกไล่ๆกัน
ครับ
อ่าไม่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 ต่างกัน
อืม
อ่าไม่ต่างกัน
ครับ
มันจะต่างกันอยู่ตรงที่อ่าพวกสีพวกผิวอ่ะช่วงไหนใครที่เขาดูแลดีมีเวลาที่อ่าปรับปรุงอะไรเยอะแยะมากมายนี่มันทานอาหารมันครบมันก็จะออกมาได้ดีอ่าแต่ของผมก็ไม่ค่อยได้นั่นเท่าไหร่ก็ถือว่ายังไม่ยังไม่สมบูรณ์
ครับ ครับการการห่อนี่มีผลต่อรสชาติไหมครับ
ยังไม่สมบูรณ์เต็ม อ่าจริงๆแล้วไอ้การห่อนี่มันเป็นตัวป้องกันในเรื่องอ่าการโดนฝนโดนความร้อนโดนอะไรหลายๆอย่างฮะ
อืม ครับ
อ่า มันก็ไม่ไม่เกี่ยวกับรสชาติหรอกเพราะว่าถ้าเกิดว่าต้นเขายังไงเขาก็ก็ได้ก็เขาก็ไม่ต่างกัน
ครับ ครับ แต่แต่จะส่งผลต่อสีผิว
ใช่ฮะ
ครับ
ใช่ครับ
ผิวของอินทผลัม
อ่า ใช่ถ้าผิวนี่มันก็อยู่อีกส่วนหนึ่งมันเรื่องของอ่าการบำรุงอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
อ่าการบำรุงอีกทีหนึ่งแล้วแต่ว่าสวนไหนจะอ่าบำรุงแบบไหนอย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับ
ครับผม
อืม วันนี้ได้ความรู้มากๆเลยนะครับจากลุงวัน
ครับผมก็ยินดี อ่าก็เยอะๆนะอ่าอ่าให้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 ท่านผู้ชมดูเยอะๆหน่อย
นะครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินชม
ครับผม
ไป สวนแต่ละสวนนะครับนี่ครับ
ครับผมแต่ละต้นแต่ละต้น
แต่ละต้นนะครับ ทั่วสวนเลย
อ่า บางทีมันก็ไม่ไม่ออกมันไม่ไม่ไม่เสมอกันเสมอไปนะไม่ใช่ว่าต้นนี้ออกเยอะต้นนี้มันจะเยอะเหมือนกันบางทีก็ไม่ใช่
นี่เปิด ครับ
อ่า
โอ้นี่ผมเจอแล้วผมก็จะถาม
อ่าอ่า
นอครับ
อ่า
มีเนี่ยนอนอเนี่ยมีมีแยกไหมครับ อยู่ที่สวนเราเนี่ยมีแยกขายไหม
อ่าที่สวนที่สวนนี่มันมันมีเพิ่งจะมีชุดนี้ก็มันก็เรายังยังยังไม่ได้ทำการแยกฮะ
อ๋อครับ
อ่าเพราะว่ามันต้องมันต้องห่อ
ครับ
ต้องห่อต้องล่อให้รากเขาออก
อืม
อ่าแล้วก็ไปเลี้ยงชำไว้ก่อน
ครับ
อ่าแต่ของผมก็ยังไม่ได้ทำฮะ
ครับ ยังไม่มีใช่ไหมครับ
อ่าอ่ายังยังยังไม่ได้ทำ
ต้นกล้าต้นพันธุ์ก็ไม่มี
ไม่ไม่มีครับเพราะว่าพวกอ่าพวกนี้มันจะมันมันเป็นของพวกห้องแลบ
อ๋อ อ๋อ
อ่ามันไม่ใช่พันธุ์พันธุ์เพาะเมล็ดครับ
ครับ
อ่าถ้าพันธุ์เพาะเมล็ดมันไม่ยากเราเก็บไอ้พวกใต้นี่เราไปตากแดดกล้ากล้าไปหน่อยนึงแล้วก็ไปปักได้ละ
อ่า อันนี้ถ้าเกิดเราเอาไปเพาะนี่มันก็จะกลายพันธุ์
ขึ้นครับ อ่ามันก็จะกลายพันธุ์
โอ้ครับ
อ่าอ่ามันก็จะเริ่มต้นฝาดละ
ครับ
อ่าจะฝาดมากฝาดน้อยอ่าแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงยังไงใช้เวลายังไงผมไงตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
อ่า เพราะบางทีมันก็มันก็เสียเวลาเนาะ
ครับ
มันเสียเวลาเพราะว่ามันกว่าเราจะรู้ว่าตัวผู้ตัวเมียเนี่ยมันก็สามปีละ
ครับ
อ่าสามปีนานเอาสามปีก็บางทีก็รอนานกันเนาะ
อืม ครับ
เออบางทีไปเจอต้นตัวผู้เยอะๆบางทีไปเจอต้นฝาดต้นอะไรเยอะอย่างเงี้ยมันก็ไม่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 เสียเวลา
ครับ
อ่า
แล้วอินทผลัมเนี่ยผมเห็นว่ามีการผสมพันธุ์ด้วย
อ่าใช่ครับ
เราเอาเกสรตัวผู้มาจากไหนครับนี่
อ่าคือชุดแรกที่ผมปลูกเนี่ยอ่าพันธุ์เพาะเมล็ดเนี่ยมีอยู่สองร้อยต้นมันจะเป็นอ่าตัวผู้ครึ่งหนึ่งตัวเมียครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ อืม
อ่าแล้วเรามาลงชุดนี้มันเป็นพันธุ์เนื้อเยื่อทั้งหมดเลยอ่าเราก็ดีโชคดีตรงที่ว่าเรามีพันธุ์ต้นพันธุ์เก่า
อืม เรามีพันธุ์
ใช่ฮะ
ครับ
อ่าพอพอเวลามันออกดอกเนี่ยมันจะมันจะออกมาไล่ๆกันฮะทั้งตัวผู้ตัวเมีย
อืม ครับ
อ่าส่วนหนึ่งก็เก็บสปอร์ตัวผู้ไว้อ่ามันเป็นแป้งเนาะเราก็ตากแล้วก็มาอ่าอ่าเคาะๆใส่ถาดแล้วก็เก็บรวบรวมกันใส่กระป๋องใส่อะไรไว้
ครับ ครับ
เวลาตัวเมียออกมาเนี่ยเราก็ต้องมาผสมกัน
อืม
อ่า
แล้วคราวนี้ ตัวผู้เนี่ยคือเราไม่ต้องมีเนื้อเยื่อใช่ไหมครับ
อืมอ่าจริงๆจริงๆแล้วอ่าอืมอ่า
เอาต้นไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ถ้าเรื่องชัดเจนเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าว่ามันต้องเป็นยังไงนะแต่ว่าตัวเนี้ยเราเอามาผสมเนี่ยมันก็คือได้ผลเลย
อืม
อ่ามันก็ได้ผลเลยมันก็ก็ไม่ไม่ต่างกันเพราะรสชาติของเขามันก็ได้อยู่แล้วมันก็หวานหวานทุกต้นหวานทุกนะฮะ
ครับ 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 อืม คือแสดงว่ารสชาตินี่มันขึ้นอยู่กับตัวเมีย
ใช่ครับ
ครับส่วนตัวผู้นี่เราเอาต้นตัวไหนมาผสมก็เหมือนกัน
อ่าฮะเพราะว่าเรา
โอ้ครับ
อ่าก็คือเรามีตัวผู้อยู่แล้ว
ครับ
อ่าก็เป็นพันธุ์เพาะเมล็ด
ครับ
อ่าแล้วก็เรามีเรามีเรามีต้นทุนอยู่แล้ว
ครับ
อ่าเรามีทุนตัวผู้อยู่แล้วเราก็มาใช้ผสมได้เลย
ครับ
อย่างเงี้ยฮะอ่าแต่จริงๆพูดถึงถ้าเป็นบาฮีเนี่ยมันก็มันก็เขาก็มีเขาก็มีพ่อพันธุ์ตัวผู้เหมือนกันแต่ว่าของผมมามาแต่มัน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 ไม่รอด <laughs> อ่าเอามาแล้วมันไม่รอดฮะ
อืม อืม ครับอืม ครับ
ครับผม
อ๋อ นี่แหละครับคือสวนอินทผลัมนะครับ
อ่า
เดี๋ยวผมนึก จะถามอะไรเดี๋ยวผมนึกออกผมก็จะถาม
<laughs>
<laughs>
อ่าอันนี้เขาตัดไปเพราะว่ามัน
นี่ แล้วโรคล่ะครับโรคโรคประจำของอินทผลัมที่เราควรระวังมากๆเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อ่าจริงๆแล้วอ่าพูดถึงถ้าเราให้ปุ๋ยให้น้ำเขาอย่างแบบอ่าธรรมดาทั่วไปเนี่ยจริงๆแล้วอ่าตรงนี้เขาค่อนข้างจะทนแล้วก็ดูแลไม่ไม่ไม่ค่อยยากนะ
อืม
อ่าแต่ว่าตัวศัตรูตัวสำคัญเนี่ยก็คือไอ้ตัวตัวด้วงตัวด้วงเนี่ยไอ้ตัวที่มันเป็นงวงช้างอะเนาะ
อ๋อ อ๋อ
อ่าจมูกมันเป็นงวงช้างแล้วคอมันออกสีส้มสีเหลืองๆอะฮะตัวแข็งๆอะครับ
เหมือนเหมือนด้วงหน่อไม้นั่นใช่ไหมครับ
ด้วงมะพร้าวฮะอ่าศัตรูตัวเดียวกันครับผม
อ๋อเมื่อมะมะ มะพร้าว อ๋อครับ
ศัตรูเดียวกันพวกนี้มันมันอันตรายมากเวลาเขาเข้าไปบางทีเขาไม่ทิ้งร่องรอยไว้นะ
อืม ครับ
เข้าไปเข้าไปเนี่ยเข้าไปในต้นเนี่ยเขาไม่ทิ้งหลักฐานไว้ให้เราแล้วเราก็ไม่รู้เนาะเออบางทีเขาเข้าไปพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็ไปไข่ไปสร้างอาณาจักรสร้าง
ครับ ไข่ด้านใน อืม
หมู่บ้านของมันทั้งลูกเล็กเด็กแดงอ่ารุ่น เป็นร้อยๆฮะ
ครับ
เขาไปกินไส้ข้างในหมดเนี่ยบางที ต้นล้มไปแล้วเราเราถึงเราถึงจะรู้
อืม ครับ
อ่าปกติบางทีเรามองไม่เห็นบางที
แล้วสวนของลุงนี่เจอไหมเจอแบบนี้อ๋อ
มีฮะมีอ่าพวกต้นต้นที่มันตายที่มันที่มันที่มันอ่าอ่าว่าง
ครับ นี่ครับ เนี่ยอย่างอย่างนี้เหรอครับเนี่ยว่างๆนี่
อ่าใช่ฮะเพราะว่าอ่าต้นนี้มันก็เสียหายมาจากด้วง
เผาไหมครับเนี่ย
อ่าเผาครับเพราะว่าตอนนี้เราก็จะหาไอ้ไอ้ต้นอื่นมาลง
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
อ่าหาต้นต้นต้นไม้อย่างอื่นมาลงละ
อืม
อ่าหาต้นไม้อย่างอื่นมาลงหาทุลงทุเรียนอะไรพวกไม้ผลอย่างอื่นนะมามาไม่ให้ที่มันว่างอะครับ
ครับ เอาพูดถึงทุเรียนทีนี้ผมจะถาม
นะฮะ
ลุงได้ทำเป็นสวนผสมผสานอย่างอื่นหรือเปล่าหรือว่ามีแค่
อ่าตรงตรงนี้ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ก็คืออินทผลัมทั้งหมดเลย
อ่า ตัวนี้ โอ้ครับ
อ่าแล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่ผมทำไว้อยู่เป็นเป็นสวนผลไม้รวมอ่าหลายๆอย่าง
อืมครับ
อ่า เพราะว่ามันบางทีมันเราเราลงไปอ่าอ่าจำนวนมันเต็มแล้วอ่าเราจะมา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 ซ่อมแซมอีกทีนึงก็คือต้นที่มันว่างแล้วอ่านี่เรารถแมคโครเล็กมาขุดไว้
ครับ อ๋อครับ ครับ
อ่าเตรียมดินเตรียมอะไรรองพื้นรองอะไรเสร็จแล้วเราก็ อ่า เจอต้นไหนค่อยเอามาอีกทีนึง
ครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าผมดูแล้วสภาพบรรยากาศแถวนี้นี่มัน
อ่าฮะ
มันน่าจะปลูกผลไม้ต่างๆได้ผลผลิตดีเนาะ
ครับผมจริงๆแล้วมันเป็นเป็นเป็นดินทรายนะมันเป็นทรายนะมันเป็นทรายขาวนะแต่ว่าผมปรับปรุงดินด้วยอ่าพวก
ครับ ครับ นะครับ
ปุ๋ยมูลไก่ปุ๋ยมูลวัวพวกเนี้ยปุ๋ยคอกพวกเนี้ยฮะ
ครับ ครับ
อ่าพวกอินทรีย์อะไรต่างๆเจออะไรก็เอามาใส่แหละครับ
ครับ
<laughs> อ่าเจออะไรก็เอามาใส่เท่านั้นแหละฮะขอให้มันขอให้มันสะดวก
อืม นะครับเราเดินไปทางไหนดีครับ
ครับผมทางนู้นก็ได้ฮะทางนู้นก็ได้อ่า
ครับ นี่เดินไปทางนี้ครับ
บางทีลูกลูกมันไม่สวยก็มีอ่าเพราะว่าเราเราเราไม่ไม่เน้นเคมี
ครับ
อ่าเราไม่เน้นเคมี
อันนี้ ระหว่างสวนนี่รถวิ่งได้เลยใช่ไหมครับเนี่ยเห็นรอยเออ
ได้ครับได้ครับเนี่ยตัดยงตัดหญ้าเนี่ยผมผมก็ใช้รถไถ
โอ้ครับ
อ่าใช้รถไถ
อืมครับ
ใช้รถไถวิ่งแล้วก็ให้เขาเอาเครื่องมาอ่าเก็บรอบต้นอีกทีนึง
ครับ
อ่าเนี่ยอะโวคาโดอันนี้พันพันธุ์พ่อเม็ดนะ
โอ้ ครับอันนี้อะโวคาโด
พันธุ์พ่อเม็ดมันไม่ใช่เสียบยอดนะ
ครับ
อ่ามันก็เลยออกผลช้าหน่อยนึง
งามมากเลย
ถ้าถ้าถ้าพูดถึงถ้าพันธุ์ต่อยอดต่ออะไรเนี่ย
พุ่มใหญ่
อ่าสองปีเขาก็ได้มีลูกให้แล้วนะ
ครับ
อ่า
อันนี้ที่ของลุงแปลงมันนี่ใช่ไหม
อ่ามี ไม่ใช่ครับ
อ๋อมีแต่นี่ครับ
ครับผม
ครับ
อ่า
อืมครับสวนกว้าง ฝั่งนี้สองไร่นะครับท่านผู้ชม
อ่าสองไร่ครับสองไร่ฝั่งโน้นฝั่งโน้นเจ็ดไร่อ่าฝั่งโน้นจะเป็นเพาะเมล็ดซะส่วนใหญ่
สองไร่ครับ ครับ
อ่า
สองไร่ ลงฝั่งทางโน้นเหรอครับเพาะเมล็ด
ใช่ครับ
อ๋อครับ สองไร่ปลูกอินทผลัมได้กี่ต้นครับนี่
หกสิบต้นฮะ
หกสิบต้นนะครับท่านผู้ชม
ครับผมหกสิบต้น
อันนี้คงเจอด้วงใช่ไหมครับแบบเนี้ยอ๋อ
ใช่ฮะอันนี้ปัญหาของเขาเนี่ยถ้าถ้าพูดถึงมันเวลาเขาเข้าไปเนี่ยบางทีมัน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 แก้ไขไม่ได้ฮะ
ครับ ครับ
อ่าแก้ไขไม่ได้ก็คือทิ้งเสียไปเลยฮะ
ทิ้งเลย ครับ
ครับเสียไปเลย หลังจากที่เก็บเกี่ยวลูกอะไรเสร็จแล้วเราเราเราค่อยป้องกันอีกทีนึง
อ๋อครับ
อ่าแต่ช่วงนี้ช่วงระหว่างที่เนี่ยคือเคมีนี่ไม่ต้องไม่ต้องเข้ามาใกล้เลย
ครับ
อ่าผมจะไม่ผมจะเน้นมากเพราะว่าหนึ่งเราเป็นคนกินเอง
ครับ
อ่ากินทุกต้นครับ
ครับ
กินทุกต้นเราต้องเน้นตรงนี้อ่าลูกค้าจะเป็นลูกค้าจะหรือจะเป็นเราจะเป็นใครก็แล้วแต่
ครับ
พูดถึงไอ้พวกเคมีตกค้างนี่ผมผมไม่ไม่เอา
ครับ
อ่า
หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนี่ต่อไปเราจะทำยังไงต่อครับเนี่ย
อ่าก็ใส่ปุ๋ยบำรุงเขา
อ๋อ
อ่าบำรุงเขาหลังจากที่เขาให้ให้ให้เราทีนี้เราก็ต้องให้เขา
ให้เขาครับ
ใช่ครับ
ก้านพวกนี้ต้องตัดออกไหมครับที่ที่
อ่าต้องแต่
ที่ที่ติดแล้วเนี่ย
หน้าแตงหน่อยนะฮะ
อ๋อครับ
อ่าเพราะว่าจริงๆแล้วการเวลาเนี่ยตัดเขาก็ตัดเบื่อไปนั่นน่ะเสร็จแล้วมันก็จะค่อยๆแห้งไปเรื่อย
อืม อืมครับ
แห้งไปเรื่อยจนถึงโคนนะฮะ
นี่แหละครับ
แห้งจนถึงโคน
วันนี้ได้รับความรู้เต็มๆเลยนะครับ
อ่าฮะ
จากลุงวันสวนอินทผลัมลุงวัน
จริงๆแล้วอ่าจริงๆแล้วที่ปลูกเนี่ยไม่ได้มีความรู้หรอกไม่ได้มีความรู้
แต่เราประสบการณ์ใช่ไหมที่ที่เล่าให้ฟังเนี่ย
มามาจากได้มาจากใจ
ครับ
อ่ามาจากใจอ่าเราอยากจะปลูกอ่าอยากจะปลูกอยากจะเอาไว้ถวายครูบาอาจารย์
ครับ ครับ
อ่าหลวงพ่อ อ่าวัดต่างๆที่เราเคารพบูชา
ครับผม
เออ มันรู้สึกว่ามันมันมันเป็นบุญเป็นเกิดคุณค่าทางใจเนาะ
ครับผม
อ่าฮะตรงนี้มันก็ หลังจากนั้นมาเราก็ ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยฮะไม่ไม่ไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีความรู้พื้นฐานมาก่อนไม่ได้เป็นเกษตร
ครับ มาตั้งแต่แรกแต่ว่าเราก็มาศึกษาเอาช่วงที่เราสนใจ
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
ครับ
อ่าแต่จริงๆก็ไม่ไม่ได้รู้อะไรมากมายก็ก็ขอให้มันได้ผล
ครับ
จะดูแลยังไงก็แล้วแต่ขอให้มันขอให้ลูกต้นมันโตก็พอ
ครับ <laughs> ขอให้เราได้มีผลผลิตออกมาแบบเนี้ยเนาะ
อ่า ใช่บางทีตรงไหนที่มันเราเราเราไม่รู้หรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการเราก็ไปถาม
ครับ ครับ
คนที่เขาปลูกคนที่เขามีความรู้อ่าก็ก็ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อย
ครับ
แล้วก็เอามาดูแลสักหน่อยนึง
ครับ
อ่าอะไรก็แล้วแต่จะปลูกอะไรก็แล้วแต่ขอให้มันโตอ่ะ
ครับ
เออ เราอย่าเพิ่งอย่าอย่าไปเร่งมันอ่าถ้าจะไปเร่งมันถ้าจะไปรีบร้อนถ้าจะไปอะไรมากมายบางทีมัน
ครับ
มันบีบหัวใจตัวเอง
ครับ <laughs>
<laughs>
ใช่
อ่ามันบีบ
คืออันไหนที่เราเราแบบว่าเหมือนเราตั้งกฎให้ตัวเองก็เหมือนบังคับตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันบีบหัวใจตัวเองเราเอาบอกว่าเออเราเราปลูกมัน
เออ เราเอาแบบสบายสบายอ่า
อ่าปลูกพืชมันหวังผลมันก็ใช่ฮะมันมันใครเขาก็หวังทุกคน
ครับ ครับ
อ่าเพียงแต่ว่า
เป้าหมายมันก็มีกันทุกคนครับ
อ่าเราอย่าอย่าอย่าไปเร่งเอาเอาตามธรรมชาติของเขา
แต่อย่าไปตั้งกฎให้มันบีบตัวเอง
ถูกต้องครับ
ครับ
ถูกต้องเราค่อยๆไปเรื่อยๆ
ครับผม
อ่าไปเรื่อยเขาก็อยากโตไปเรื่อยมันโตเราไปนั่งมองมันมันมากๆไปเพ่งมันมากๆมันมันไม่ไม่ได้โตวันโตคืนละ อ่าถึงเวลามันก็โตเองพูดถึงในระยะเวลานี่สี่ปีเนี่ยมันมันมันก็ไม่นานนะ
ครับ
อ่าใช่ไหมอย่างเราปลูกยางเนี่ยสวนยางสวนยางพาราเนี่ยหกปีเจ็ดปีแล้วได้กรีดทีนึงก็นานนะ
ครับ
อ่า แต่เขาได้ผลผลิตปีละครั้งอ่าตอบแทนละปีละครั้งก็โอเคฮะก็มีความสุขก็ไม่ได้ไปตั้งเป้าหมายกับอะไรกับกับเขามากมายอ่าแล้วแต่เขาจะจะยังไงเนาะอ่าก็คือมาแล้วก็คือขอให้ลูกค้าที่เข้ามาหาเรานี่พอใจ
ครับ ครับ
อ่าเราก็ภูมิใจในในสิ่งที่เขาอ่าได้มาเรียนรู้ได้มาสัมผัสได้มาชมได้มาชิม
ครับ
อ่า
เขามาแล้วเขามีความสุขเราก็มีความสุขด้วยครับอืม
ถูกต้องครับถูกต้องครับผม
ครับ
อ่า
นี่ครับ ขอบคุณลุงวันมากๆนะครับครับวันนี้ได้คุยกับลุงวันครับ
ครับผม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 ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับอ่ายินดีเลย
ครับ ใครผ่านไปผ่านมาเส้นกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับ
อ่าฮะ
ก็แวะสวนลุงวันได้นะครับ
อ่าซอยภูแผงม้า
ครับ
ซอยวัดภูแผงม้า
ครับ
ครับผมยินดี
อำเภอโพชัย
ครับผม
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับลุงวันครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ